สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้พ่อบ้านกะมาย่างปลาครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาเฮ็ดเมนูแซ่บๆกินพี่น้อง ย่างปลาดุก เดี๋ยวรอคอยติดตามครับว่าจะเฮ็ดหยังกิน ตอนนี้กำลังย่างอยู่พี่น้อง ปลาดุกตัวใหญ่ๆพี่น้อง มันจวดๆอยู่พุ้นเนาะ ปลาดุกมันคัก โอ้ย มันคักพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ปลาดุกมันคัก ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาเฮ็ดเมนูพุ่นนี่ มื้อนี้พาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ย่างเสร็จเรียบร้อย เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง มันคักปลาตัวนี้ ปลาดุกตัวนี้มัน เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ สับข่าก่อนพี่น้อง สับข่าละเอียด เดี๋ยวมื้อนี้สิมีพาเฮ็ดเมนูหยังกิน เป็นหัวข่าพอดีกำลังงามพี่น้อง บ่แก่บ่อ่อนปานใด ข่าจะเฮ็ดให้กลิ่นหอม พี่น้อง มื้อนี้สิลาบปลาดุก เฮาก็สับปลาดุกใส่กับข่า ข่านี่เฮ็ดให้กลิ่นหอมพี่น้อง เสียงสิดังเลยนะครับ เสียงสับ ฝานข่าใส่หมดกันพี่น้อง ข่ามันพอดีละ ว่าสิลาบทั้งสองตัวเลยพี่น้อง เขียงอันนี้บ่ดีพี่น้อง เสียงดัง เสียงพลาสติก บ่คือเขียงไม้เฮา <coughs> เขียงไม้เฮามันสิบ่ค่อยดัง แกะอีกตัวหนึ่งใส่กันพี่น้อง <coughs> ย่างใหม่ๆ เลย เนื้อมัน เนื้อเต็มจูนพูนเลย แซ่บคักพี่น้อง ขออนุญาตสับก่อนพี่น้อง เสียงดังเนาะ แล้วค่อยติดตามกันพี่น้อง มาซอยผักกันพี่น้อง แล้วมีผักต้นหอม ต้นหอมแบบลาบลาวๆ เฮาพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ลาบปลาดุก บ่เคยเฮ็ดกินเลยพี่น้อง อยู่นี่บ่เคยเอามาเฮ็ดกินจักเทื่อ นี่เพิ่งคลิปลาบปลาดุกพี่น้อง ใส่หอมเข้าไป ซอยกัน อันนี้ก็ใส่บ่หลายพี่น้อง ต้นหอมก็หลายละ นี่ครับ เดี๋ยวจะปรุงรส พริกผงกูคือหายเว้ย
จะมีที่ไหนละ พริกผงมันหมดไปนานแล้ว
อ้าว ก็นึก
ตำมานิดเดียวนะ ช้อนเดียวเอง
นึกว่ามี เอานี่ละว่าใส่ ลืมเลยว่ะ
ใส่พริกอันนี้ ใส่พริกเลย
นึกว่ามีไหม นึกว่ามีก็ซื้อแต่นี่มา
มีที่ไหนไม่จำเนาะ
ตายตายตาย เผลอบ่ได้ตัวนี้ เมียแอบกิน พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเสร็จแล้วก็คนเลยพี่น้อง ลาบแบบแห้งๆ มื้อนี้พี่น้อง ดู แซ่บคือเก่าเนาะ ตัวแต่แซ่บคักพี่น้องดู ชิมก่อน ลืมหยังบ่ลืมพี่น้อง ลืมหยังบ่ลืม ลืมบักนาวพี่น้อง เกือบลืมพี่น้องเอ้ย บักนาวก็เอาอยู่สวนพี่น้อง เพราะว่าปลูกไว้อยู่สวน บ่ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย เอาเป็นพิจิตรปลูกไว้ ลองมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเปรี้ยวเกิน ชิมเนาะ อีกหยดหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ้าว เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กินนำกันพี่น้อง มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ ลาบปลาดุกแซ่บๆ เลยพี่น้อง พร้อมข้าวเหนียว โอ้ ฮ้อนพี่น้อง นั่งกินอยู่ข้างนอก อยู่สวนพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ลืมหยังบ่ลืมพี่น้อง ลืมลูกโดด ลูกโดดพี่น้องเอ้ย พริกดิบ ถั่วพูพี่น้อง แซ่บตัวนี้ หัวข่าใส่นำ หอมหัวข่าพี่น้อง แซ่บเด้อ ลาบปลาดุกเราต้องสับหัวข่าใส่นำ มันสิแซ่บ สิหอมๆ ปิ้งหัวข่า ผัก ผักสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักกาดหินพี่น้อง กับลาบสุดยอดเลย หินออกดัง มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นกินก่อนแล้วพี่น้อง เพิ่นเลยบ่หิว เพิ่นเลยให้มากินคนเดียว เพิ่นซื้อตำไอ้ตำไทยมาให้ เพิ่นเลยกินก่อน เพิ่นหิวข้าว แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ก็นั่งกินข้าวอยู่สวนคนเดียวพี่น้องเอ้ย นี่นะสวนข้างบ่อ ข้างสระว่ายน้ำ ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง สับๆ ใส่หัวข่า หัวข่ามันจะเฮ็ดให้ดับกลิ่น แล้วมันก็สิมีความหอมของปลาดุก มันจะบ่คาวพี่น้อง หอมหัวข่าพร้อม มื้อนี้เจ้านายบ่อยู่บ้าน ก็เลยเฮ็ดคลิปกินพี่น้อง ออกไปแต่เช้า ออกไปแต่ 6 โมง ออกไปเฮ็ดงาน แม่บ้านกำลังไปทำความสะอาดห้อง พาพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ลาบปลาดุกกินข้าวเที่ยง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง สับๆๆ ไอ้ข่าให้มันแหลกๆ แล้วก็เอาเนื้อปลาดุกที่เฮาสิลาบผสมกับหัวข่าแล้วเฮาสับๆๆ ให้มันแหลกๆ ใส่กัน แล้วมันสิบ่มีความคาวเลยพี่น้อง มันสิมีหอม หอมหัวข่า แซ่บพร้อมพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ไปแล้ว ปรุงรสปรุงหยังแล้วก็เข้าท่าเลยพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็พ่อบ้านดารากะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ให้มีกำลังใจทำคลิป มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม